ครับเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับก็มีข่าวด้านเทคโนโลยีครับว่าทาง Amazon ครับเขา มาตั้งธุรกิจข่าวครับไอ้บริษัท Amazon เนี่ยเขาตั้งธุรกิจข่าวก็จะตั้งชื่อว่า AWS ครับซึ่งย่อมาจาก Amazon Web Service ครับเป็นผู้ให้บริการข่าวรายใหญ่ที่สุดอันดับต้นๆเลย เรารู้จัก Amazon เนี่ยก็จากการที่เขาเป็นตลาดซื้อขายออนไลน์ e-commerce นะฮะ ในอเมริกายุโรปและญี่ปุ่นเนี่ยแต่ว่า Amazon เนี่ยเขาไม่ได้มาทำธุรกิจ e-commerce ในไทยเพราะเราเห็นแล้วว่าธุรกิจเนี่ยมันก็ดุเดือดอยู่เนาะระหว่าง2บริษัทยักษ์ใหญ่ระหว่าง Shopee กับ Lazada แต่ว่า Amazon เนี่ยเลือกที่จะมาตั้ง AWS ในไทยเนี่ยส่วนหนึ่งเขาเป็นผู้นำธุรกิจคลาวด์อยู่แล้วเพราะว่าก่อตั้งตั้งแต่ปี 2006 บริษัทที่ทำธุรกิจคล้ายๆกันเนี่ยก็จะเป็น Google และ Microsoft นะฮะ ตามที่ผมหาข้อมูลมาเนี่ย Google และ Microsoft เนี่ยเขายังไม่ได้มาลงทุนเรื่องโครงสร้างพื้นฐานระบบคลาวด์ในประเทศไทยเลยแต่ว่าเราสามารถใช้ service จากต่างประเทศได้ โดยทาง AWS เนี่ยได้วางแผนลงทุน 15 ปีงบประมาณเกือบ 200,000 ล้านบาทซึ่งมันเยอะมากเพื่อมาสร้างโครงสร้างพื้นฐานในประเทศไทย หน้าที่หลักของธุรกิจนี้ก็คือเก็บข้อมูลเลยว่า ข้อมูลมันจะอยู่ในระบบคลาวด์เนี่ยอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของเขาเนี่ยมือถือที่เราใช้เนี่ยถ้าเราไม่อยากเก็บใน มือถือเราก็จะโยนไปในระบบคลาวด์ก็ได้เนาะ แล้วก็ถ้ามันเป็นพวกบริษัทใหญ่ๆอย่างเช่นปตท. SCG เนี่ย เขาก็จะมีข้อมูลมหาศาลเนาะแล้วเขาก็จะไปฝากในระบบคลาวด์เนี่ยของAWS ได้เช่นเดียวกัน นอกจากนี้แล้วไม่ใช่แค่เก็บข้อมูลเขาก็ให้บริการเช่าคอมพิวเตอร์ด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าทาง AWS เนี่ยเขามีคอมพิวเตอร์ที่ดีมี GPU ที่ดีมีระบบประมวลผลที่ดีถ้างานของเราเป็นพวกออกแบบต้องรันโปรแกรมที่วิเคราะห์หนักๆการใช้บริการ AWS เนี่ยจะตอบโจทย์มาก นอกจากนี้ AWS เนี่ยมีเครื่องไม้เครื่องมือที่เป็นซอฟต์แวร์พัฒนาซอฟต์แวร์ได้เยอะมากๆนักพัฒนาเว็บไซต์แอปพลิเคชันนักพัฒนาบล็อกเชนนักพัฒนาหุ่นยนต์เนี่ยพวกเขาจะมีเครื่องมือให้เลือกใช้ทำงานกันง่ายขึ้นสะดวกขึ้นและไวขึ้น ในการเกิดของแอปพลิเคชันอย่างเช่น Clubhouse หรือ Discord เนี่ยก็ถูกพัฒนาบนระบบคลาวด์เช่นเดียวกัน ทางฝั่งของ Data Scientist ก็สามารถ มีเครื่องมืออย่างเช่น AI Solution ในระบบคลาวด์ได้ด้วย ทีเนี้ยถ้ามีระบบ AI Solution เนี่ยก็จะช่วยให้ Data Scientist เนี่ยสามารถพัฒนาโมเดลต่างๆได้ง่ายขึ้นเป็นระบบมากขึ้นเพราะว่ามีการจัดเก็บ Database ที่ดีมีเครื่องไม้เครื่องมือ Machine Learning ที่เรียกใช้ง่าย โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยการมาของ Amazon เนี่ยที่จะมา ตั้งศูนย์ Data Center ในไทยเนี่ย เขาก็จะช่วย support บริษัทด้านเทคโนโลยีที่ต้องการพัฒนาซอฟต์แวร์ สร้าง service แล้วก็แอปพลิเคชันใหม่ๆ ที่เร็วขึ้น แล้วก็คิดว่าราคาน่าจะถูกลง ผมเข้ามาอยู่ในกรุงเทพสักพักหนึ่งก็แบบเวลาจะเดินทางไปไหนเราก็จะนึกถึงแท็กซี่เนาะการใช้บริการแท็กซี่ แต่ว่าราคามันถือว่ายังสูงอยู่ ถ้าเราอยากจะเดินทางไปที่ใกล้ๆเนี่ย มันก็จะเริ่มต้นที่ 35 แล้ว ทีนี้ผมก็เห็นแอปพลิเคชันใหม่ๆเกิดขึ้นมาอย่างเช่นเรียกรถตุ๊กๆไฟฟ้า ซึ่งมันเริ่มต้นราคาก็ประมาณ 14 บาท ก็มันถูกมากเหมือนกัน ก็ผมก็เดาว่าไอ้บริษัทนี้ก็คงอาจจะใช้ Cloud Service ด้วยเช่นเดียวกันในการพัฒนาแอปพลิเคชัน ก็ คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ ก็ คือผมไม่ได้เป็นคนที่ทำงานด้านเทคโนโลยี แต่ว่าถ้าในนี้มีใครเป็น Developer เป็น UX UI Designer หรือ Data Scientist ที่เคยมีประสบการณ์ใช้ Cloud Service แล้ว ถ้าแบบว่ามีประสบการณ์แล้ว ผมก็อยากรู้ว่าการมาของ Amazon เนี่ยมันดีต่อไทยหรือเปล่า มันน่าตื่นเต้นไหม อยากฟังความเห็นครับ ตอนนี้เห็นผู้ฟังคนหนึ่งครับ เขาชื่อคุณฮัตชิวครับ เขาก็เป็น Developer ไม่แน่ใจว่าสะดวกขึ้นมาแบ่งปันไหมครับประสบการณ์
ขอไมค์ขึ้นมากันได้นะฮะ
การทำงาน <laughs> หรือมีคนท่านอื่นด้วยไหมฮะ ถ้าสนใจมาแบ่งปันกันครับ ผมอยากฟัง
ทางของ Amazon จริงๆเขาทำมาทาง AWS มานานมากทำมาก่อนที่จะทำของขายของอีกนะครับแต่เราไม่ค่อยรู้จักเนาะเรื่องคลาวด์นะฮะ
อืม อืม
คุณอาร์มขอมาแล้วฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มาช่วยน้องโน้ต
<laughs> ขอบคุณครับ <laughs>
<laughs> พอดี <coughs> พอดีที่ บริษัทพี่อ่ะก็จริงๆก็ทำ service เกี่ยวกับพวก แอปพลิเคชัน on top เนี่ยแหละก็แต่ก่อนก็ใช้แบบพวก infrastructure ที่เป็น on premise เนาะก็คือแบบพูดง่ายๆภาษาบ้านๆคือมีตู้เซิร์ฟเวอร์อยู่ในออฟฟิศเนี่ยแหละก็คือพอมา ยุคสมัยมันเปลี่ยนนะในเรื่องอินเทอร์เน็ตมันเร็วขึ้นมี cloud technology มาจริงๆปัจจุบันของที่พี่ก็ใช้ service จากทาง Microsoft อยู่ แต่มันก็ติดปัญหาตรงที่ว่า Microsoft เองอะอย่างตัว Azure เองเนี่ยData Center เองใกล้ที่สุดในของเราเนี่ยคือมันยังอยู่ที่สิงคโปร์มันยังไม่ใช่ที่ไทย ทีนี้พี่ก็เลยมองว่าพอดีพี่ก็แบบมีวิ่งงานเกี่ยวกับพวก ในองค์กรทางรัฐและเอกชนเนี่ยมันจะชอบเจอคำถามว่าบางที่เขายังค่อนข้างมีความกังวลเรื่อง Data Privacy เนาะที่ Data Center คนอยู่ที่ไหนเนี่ยอยู่ที่ประเทศไหน การที่ Data Center มันยังไม่อยู่ประเทศไทยเนี่ยบางที่เขามีพวกข้อกำหนดหรือกฎระเบียบหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าข้อมูลมันยังไม่ได้อยู่ที่ไทยเนี่ยบางทีบางงานหรือบางโปรเจกต์เนี่ยเราก็ปิดงานไม่ได้ การที่ AWS มาตั้ง โครงสร้างพื้นฐานที่ประเทศไทยได้เนี่ยก็อาจจะให้เป็นโอกาสในหลาย ๆ งานที่ก่อนหน้านี้เนาะถ้าใครวิ่งงานแล้วมันปิดงานไม่ได้แค่เรื่องแค่นี้ก็อาจจะเป็นโอกาสได้ครับ
อืมขอบคุณครับ
โอ้ น่าสนใจมาก
ดูเป็นเรื่องของข้อกฎหมายเนาะอืมอืม น่าสนใจ
ใช่ บางที่คุณนัทบางที่เขายังค่อนข้างแบบ strict เรื่องนี้นะคือ Data Center ต้องอยู่ที่ไทยอ่ะ ไม่ให้อยู่ที่อื่นอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ เพราะความกังวลนะ
ก็ ใช่บางทีแบบพวกคืออันนี้อาจจะแบบอ้างอิงแต่อาจจะแบบเป็นข้อมูลที่ได้มาบางทีแบบพวก TOR หรือพวก Scope of Work อ่ะมันล็อกสเปคมาแล้วอ่ะข้อมูลอยู่ที่ประเทศไทยเท่านั้นอย่างเงี้ยก็เรียบร้อยเลยแต่คืออยากใช้ข่าวอย่างเงี้ยครับ
เออว่ะ เออน่า
อืม
ประมาณนั้น
สนใจเนอะ
ครับ
ถามนิดนึงครับไอ้ Data Center เนี่ยมีบริษัทที่เคยทำอยู่แล้วบ้างในประเทศไทย
จริงๆในประเทศไทยมีเยอะมากนะ
อ๋อเหรอฮะ
แบบถ้าลอง search ดูในแบบ ใน Google ก็ได้อย่างหลายบริษัทในประเทศไทยอย่างพวกผมไม่แน่ใจนะแบบได้ยินมาแบบผ่านหูมาอย่างพวกแบบ อย่างพวก IBM อย่างพวกอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะมีพวก Data Center ที่ provide ให้ในประเทศคือพูดง่ายๆอ่ะเขาก็จะมีพวก เซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่าที่แต่ก่อนที่ออฟฟิศผมก็มีเนี่ยตั้งอยู่ตามโซนต่างๆในประเทศไทยนั่นแหละแล้วก็ให้ service เกี่ยวกับเป็น cloud และเป็น Data Center ตั้งอยู่ประเทศไทยจริงๆมันก็มีแต่ก็ค่อนข้างที่บางที่เขาก็เป็นแบบเหมือน private cloud ใช้เฉพาะในธุรกิจของเขาอย่างเงี้ยครับยังไม่ได้เปิดเป็นลักษณะเป็น Public เหมือนอย่างพวก Azure หรือว่า AWS อย่างเงี้ย
อืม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 เออน่าสนใจเนอะ
คือไม่ใช่ว่าอย่างคืออย่างที่คุณน้องโน้ตถามอะไม่ใช่ว่าในประเทศไทยยังไม่มีแต่ยังไม่ได้แบบเป็นแบบลักษณะที่เป็น Public มากขนาดนั้น
ครับ
และราคาค่อนข้างสูงอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นครับ
อืม ครับครับ
ครับคุณบอลขอไมค์มาครับบอลสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่นัทสวัสดีทุกคนเลยครับ
ครับผม
ก็เป็นลูกค้าคนหนึ่งครับสวัสดีครับคุณอาร์มเป็นลูกค้าคนหนึ่งของ
สวัสดีคุณบอล
AWS เหมือนกันครับก็เป็นของ ก็คือปัจจุบันก็ยังเป็น node เขาก็ยังอยู่ต่างประเทศอยู่ฮะ ก็ผมเองไม่ได้ใช่สาย develop เต็มตัวผมเป็น web designer ก็จะให้น้องเนี่ย ที่มี skill ในการ config หรือ เซตตัว cloud แล้วก็ทำให้ ก็คือจะบอกว่า AWS เนี่ยเขาถ้าเกิดเขาเข้ามาจริงๆเนี่ยอาจจะต้องปรับเปลี่ยน หนึ่งคือเรื่องของราคาก็ยังแพงอยู่ คือเหมือนจะไม่แพงแต่ถ้าเกิดว่า
อืม
คุณอยากจะมีแบบเหมือนท็อปปิ้งให้เราเลือกเลย backup อัตโนมัติไหมคุณเพิ่มตังค์นะ
option เสริมเยอะๆใช่ไหม <laughs>
คุณอยาก ใช่ใช่ แบบว่าอยากจะให้คนเป็นหมื่นคนเข้าเว็บคุณแล้วไม่หน่วงไหมคุณเพิ่มตังค์นะอะไรเงี้ยเป็นเหมือนท็อปปิ้งให้เราเลือกอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
โดยคิดราคาโดยรวมแล้วก็แรงอยู่ครับแล้วก็เป็นราคาต่อเดือนนะฮะปกติ hosting ที่ผมใช้บริการอยู่ให้กับลูกค้าไทยเนี่ยก็จะเป็นเจ้าไทยๆงั้นเลยเช่น Hostatom Hosting Lotus อะไรเงี้ยครับ ก็ตรงนี้ก็คือเป็นคิดเป็นรายปี ค่าบริการก็จะต่ำกว่ามากนะครับแต่ว่าเรื่องของความ config ที่มันรองรับเว็บระดับสูงเนี่ยก็ต้อง AWS เท่านั้นอะไรเงี้ยครับ ก็ถ้าเกิดมาก็เป็นการดีมากๆเลยครับแต่ผม
ต้องปรับราคาใช่ไหม
ไอ้นี่ส่วนของผู้ใช้นะ <laughs> ส่วนของผู้ใช้ก็คือปรับราคานิดนึงแล้วก็ทำอะไรให้มันกดง่ายนิดนึงครับ interface เขาแบบโอ้โหเฉพาะกิจมากต้องเป็นคนที่แบบเชี่ยวชาญในด้านนี้เลยครับอันนี้เสริมคุณอาประมาณนี้ครับ
โอ้ ขอบคุณมากคุณบอย
ขอบคุณครับ
ครับผม
เพื่อนๆสามารถติดตามรายการคุยข่าวเช้านี้ผ่านทาง Twitter Thai Crypto News ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8 โมงถึง 9 โมงเช้านะครับแล้วเจอกันครับผม